ครับล่าสุดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านได้มีการมอบรางวัลและเกียรติบัตรแก่นักเรียนในการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล ที่สโมสรนายทหารค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ 38 อำเภอเมืองน่านพันเอกอัศพงษ์นิลพันธ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านครับได้มอบเงินรางวัลพร้อมโล่และเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคลเพื่อยกย่องสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจและส่งเสริมศักยภาพให้กับนักเรียนได้แสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในแนวทางที่เหมาะสมครับก็จะมีทางครูคณาจารย์และผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมครับ
กิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวกับสถาบันที่เป็นรากฐานของประเทศ รวมถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชาติและเป็นการส่งเสริมศักยภาพให้นักเรียนและเยาวชนได้แสดงทักษะด้านการอ่านการเขียนและการสืบค้นเพื่อนำมาสื่อสารในแนวทางที่เหมาะสมอย่างสร้างสรรค์ค่ะ